สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มีเวียกอีกแล้ว เห็นถือไม้จั่งซี้ว่ามันไม้หยังเดะ ไม้คันหลาว สิไปหาบเอาเฟืองมาให้งัวนะครับ เอาเป็นจั่งใดกะไปเบิ่งกัน เอาไปพี่น้อง โอ้ ฮ้อน แดดค่อยค่ำลำแลงมา มีอย่างเดียวที่เราจะทำได้ ก็คือหาหญ้าหายุงให้งัว เออ มื้อนี้ก็ต้องไปหาบเอาเฟือง ใส่ไม้คันหลาวเด้อพี่น้อง รู้จักบ่ไม้คันหลาว ไม้คันหลาวแต่เก่าเพิ่นเอาสำหรับไว้หาบฟ่อนข้าวขึ้นมาลาน อันนี้คือไม้เอ อะ ตะกี้สายเข้าพี่น้อง สายเข้า สายเข้า มันคือสั่นแท้ หือ ว่าแม่นผีหลอก เข้าสิงไม้เซลฟี่ข้อยล่ะบ่ อิหยังกันอีกเนาะ หายกันเฟ่งๆอยู่ เฮ้ย ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ค่อยค่ำลำแลงมาพู้นน่ะ ตะเว็น เห็นบ่ แดดจึ่งครึ่งเต็มฟ้า หาหม้องสิฮ่มก็บ่มี เริ่มแล้วเด้อพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ฤดูร้อนเริ่มแล้ว ร้อนขนาดเลยมื้อนี้ แม่นหยังล่ะ แม่นหยัง ว้าย สร้างเป็น <laughs> งัวก็พองัวเด้อพี่น้อง พู้น ฮ้ายกันเฟ่งๆอยู่เทิงเลาพู้น ผู้สิขึ้นไปหางัวเขาเจ้าก็ไป โอ้ย ตาหน่ายเด้อ งัวผู้ขานี่ อิหยังเธอ ฮะ อืม ตัวทดเด้นี่ ร่วมทุกกิจกรรม ให้แม่นนักเรียนก็ผ่านกิจกรรมทุกกิจกรรมล่ะพี่น้อง เออ ไปไสก็ไปนำ เสียดายแต่คู่หูดูโอเพิ่นอายุขัยเบิดก่อน เออ บักอ้วนไปแล้วเด้อพี่น้อง ไปสู่ดาวมาแล้ว ไปเป็นเทวดาไปเกิดใหม่เป็นคนแล้ว เหลือแต่อีขิงนี่ล่ะ อยู่ซะก่อน แม่นบ่ขิง เออ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนบ่ ฮ้อนเด้อพี่น้องเพิ่นเพิ่นสงสัยว่าหยังขวกหักขวกหักอยู่ในป่า เออ บ่ได้แท้ก็ซุ่มนั่นล่ะ ซุ่มขี้ดื้อเห็นบ่ เทิงน้องเทิงเยื่อย ขึ้นป่า สิลอยไปหน้าเขาเจ้าเด้นั่น <laughs> ลอยไปเรื่อยแหละติ สิลอยขึ้นไปเทิงๆอ่ะ เอ้ย ขนาดไหน ว่ากะแรงแรงพี่น้อง หญ้าน้ำพื้นจังซี่ก็พอส่ำนี่ล่ะแค่มัน ดูเล่มวะมันดูสดมันก็บ่ค่อยมีดอก มันแรง มีแต่เฟืองนี่ล่ะ พอได้จับได้บายพอได้เลียเพิ่นว่า อืมอาศัยนี่ล่ะ เล่มไปซะก่อนลูกเอ้ยซ้ำฝนตก หน้าเฮากับพ่อมีอยู่ล่ะหญ้ากระได แต่มันก็เล่มซุมื้อแล้วก็บ่ไปโป่งเนาะ แม่นบ่เย่ อ้าวเล่มไปซะก่อน เดี๋ยวสิไปหาเฟืองไปให้กินมื้อแลง เด้อ อุ้ยอย่านางมาน้ำกลนแม่นล่ะ อย่ายางมาน้ำโกนอย่ายางมาน้ำโกน ตั้งได้เอาที่แต้ คือสีชมพูบักวาอยู่เถอะ เดี๋ยวสิไปหาเฟืองเด้อ ให้กินมื้อแลง <laughs> บ่ต้องสงสัย <laughs> ถ่ายกล้องถ่ายกล้อง เอ้ย งัวมันก็จักสิกินหยังเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ได้ แดดก็แดดแดดบ่บดเลย บ่มีฮอดขี้ฟ้า อืม ไม่มีแม้แต่ขี้ฟ้า ก็สิไคแม่ตามีน้ำอยู่สานี่ล่ะแต่จักมื้อใดสิบก พอได้กิน มีอิ่มซิมเลยพี่น้องเขาจะมาไต่เอาปลายามคืน เจ้าของนาบ่ได้กินดอก คุณละ แขกบ่มีเกิบพุ่นละมา ไปไปหาเอาเฟืองก่อน ลงทางใดล่ะ ลงทางไหนล่ะลงทางไหนล่ะ คุณ เพิ่น ยัดเฟืองไว้ให้เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่เอาว่าซั่น ก็เลยมากวาดตุ่มเอาของเจ้าของ มันก็พอได้กินนำจั่งซี้ล่ะ ให้แน่แต่ว่าของเขาเจ้ามัน อืม มันก็มันไป ได้จักเทื่อแล้วนี่
หลาย
โอ้ อ้อมไปพุ่นแล้วแม่นบ่
เบิดให้แล้ว
ติ
เขาเจ้าบ่ได้เอาเด้
ติ ก็สิได้เทิงอันตอมัน
แม่นกินเบิด
<laughs> ได้เทิงตอเฟือง แต่ว่าของอีเจ้ขาวนั่น เลาเลือกกินอยู่เดะ ตอเฟืองยังเดะ
แต่ว่าอันซุ่มสองสามตัว
เออ
กองไปงานกัน
เอาบ่ บ่มีแนวกิน
แนว
แมงจีนางตอม อืม เบิ่งพี่น้อง ก็สิเอาเฟืองนำจั่งซี้ล่ะนี่ เฟืองที่เขาเจ้าบ่เอา นี่เขาเจ้าใช้รถเกี่ยวเนาะ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ ก็สิค่อยต้อมกวดเอา นี่ก็ต้อมกวดเอาจั่งซี้ โยงโยงโยงขึ้นจั่งซี้ งัวเรากินเดะนี่ งัวเรากินเดะนี่ อืม มันก็สิกินเดะ เพราะว่าเป็นเฟืองที่รถเกี่ยว เพียงแต่ว่ามันก็สิเก่าแหน่จักหน่อยนั่นล่ะ แต่ว่ามันก็กินได้นะ งัวก็มักอยู่คือกัน อืม กินได้กินได้ พู้นแหล้ว ตุ่มมา ตุ่มเอา อือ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  นาพ่อใหญ่แอ๊ดมีคนเอาล่ะใบบุญ อ๋อ เขาเจ้าอัดเอา เอารถมาอัดเอาแล้ว ติ พวกยายจูมบ่ ซุมใดมีงัว ฮะ เออ ก็นั่นแหละ
โดนเติบอยู่บ่
โดนก็จนสิเบิดไร่นี่ล่ะติ
มัดให้มันเบิดให้ทางข้างมีอีกเด้
หาเทิงเทิงไส
นี่ให้ได้โผ
อ๋อ ไร่เทิงเทิงนั่นน่ะ อ๋อ ติ
เอาไม่เกี่ยว
ก็พอเอาก็จั่งเอาติ แสดงว่าก็เสร็จว่ากองดองเราแล้วนี่ซั้น
เอาเขียนนะคือมาเจ้าบ่เอา เจ้าขี้ข้านหอบทรงงัวเขาเจ้ามีสองตัวนึง
บ่หลายติ
เขาเจ้าก็เลยบ่เอา
อืม
ก่อนเขาเจ้ามันหลายเลยนะ
โอ้ เขาเจ้าซื้อเฟืองก้อนนำ
แม่น
โอ้ เป็นได้ยื้อกันไปติ
อาทิตย์สองอาทิตย์ที่เด้
เออ อืม เออ ค่อยหาบขึ้นไปก็ได้ดอกบ่ไกล ของอยู่ไกล เข้าไปเด้อ ชีวิตเหลือหน่อยเด้นั่น ออกจากเส้นทางนั่น <laughs> พี่น้อง นี่ขิง พุ่นนะ มาเด้อ มาเด้อ
เรื่องเขาเจ้ามางานเดี๋ยวน้องส่งเขา
เออ ไปทางใด
โอ้โห
โอ้ เลาะอันหนทาง อืม ไปเมื่อไปไป เออ ไป พี่น้อง หาเอาเฟือง นี่ หาเอาเฟืองกัน อุ้ยแต่ลูก โอเค ขึ้นเมื่อ ขึ้นเมื่อ โอ้ย ร้อน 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 อืม หาบเอาเฟืองขึ้นบ้านไปให้วัว ก็บ่หนักปานใดดอกพี่น้อง <laughs> มันทำท่าทรงมันมัดใหญ่ซื่อๆ แต่มันก็ไม่หนักนะ แต่มันก็ไม่หนักหรอก ก็สิพอได้อยู่ เรื่องเขาเจ้าบ่เอา ของก็สิมาตุ่ม เล็กตุ่มน้อย นะ โอเค โอเค โอ้ย ผักกระเดา ผักกระเดาพี่น้อง เห็นปะ สูงเจินเถินอยู่พ้นโกได้นี่ แต่เก่าก็มีบักโกได้พี่น้องยามเฮ็ดนาแต่สมัย อั่น ผู้ข้าเป็นเด็กน้อยเนาะ ก็สิมีบักโกแดงจึ่งครึ่ง ต่อยกินตะ เออ แต่ว่า แต่ว่าซุมื้อนี้มันมีต้นกระเดาขึ้นแซม นะ เอาไป ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ ไปต่อ โอ้ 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 สิไปยื้อกินหยัง สิหาบเมื่อให้กินอยู่พุ่น สิมายื้อกินหยัง งัวน้อย <laughs> งัวน้อย จะมายื้อกินอะไรจะหล่อน โอ้โหโหโห โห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  โอ้ ฮ้อนอยู่เด้อ ฮ้อนอยู่เด้อฮ้อนอยู่เด้อ ฮ้อนอยู่เด้อ กล้องสั่นแน่นะพี่น้อง กล้องสั่นสั่น อืม มันยางเนาะ บ่ได้อยู่ซื่อๆมันก็เลยสั่น <laughs> เอาเอาเอา โอ้ย ต้นยางกับบ่หวีด โพดโพบักโกบักโม่ <laughs> เฮ้ย จักหน่อยก็เอา งัวขึ้นมือ เอางัวขึ้นมือ อืม มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งถือ หาเฟืองนั่นเลยพี่น้องมันก็เลยเป็นจั่งซี้ ยูทูบเบอร์เฒ่า <laughs> โอ้ย คิดพ้อสมัยตะกี้คันฮู้ว่าจั่งซี้เฮ็ดแต่โดนแล้ว สิมีช่องทางการ เฮ็ดโซเชียลเนาะ จั่งซี้ล่ะ อืม อืมอืม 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 อืม อืม โอ้ย ดันขึ้นโน่นเด้พี่น้อง ซั่วสิฮอดคอกฮอดเล้า ก็เมื่อยน้อยอยู่ พี่น้องเอ้ย นี่นะซั่วสิได้ให้งัวให้ควายกินก็ได้ บ่แม่นมี ง่ายๆ เฮ็ดขึ้นสร้างขึ้น อืม อืม นี่ ยัดเข้าไป เนาะ ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแดด และแผดเผา มัน เออเอาไปไปสนะ เอาขึ้นมาก็ขึ้นมา อยากกินน้ำได้พอได้กิน โอ้ย ไปน้ำกับเมื่อยเศร้าแหบแหบ สี่ละพี่น้องเอ้ยหน้าฮ้อน เป็นหยัง หืม หืม ไปไปหากินน้ำไปลูก ไปเอางัวเข่าคอก เอาเลียนแล้ว โอ้ เลียนแล้วคุณนะจำเอาแล้วคุณ เอ้ยอะไรไข่ย่อยพี่น้อง เสือเสีย นี่ หามขึ้นมา มาเถาเศร้างามงาม <laughs> โอ้ย ย้อนบ่อกันล่างยักเถื่อนี่แหละ <laughs> บ่อสยาม เออ ตกมาปีนี้ก็ได้ได้ เฮ็ดซอยกัน อืม คนมันบ่มี มีแต่ผู้เฒ่าอยู่นำกัน อืม หลานสาวก็เพิ่งมา ก็ สิตนหมออยู่ดอก ก็บ่รู้ว่า สิเป็นจั่งใดล่ะอนาคต แต่ก็บอก สิ่งที่ดีนั่นล่ะแต่ว่า เขาสิเอานำบ่เอานำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะ เราก็ได้แต่เว้า อืม แต่ว่าก็หมอก็ เอาความอยู่ดอก ก็ได้แต่ รอโอกาสนี่แหละเตรียมตัวเตรียมใจ เอาสู้ไปพี่น้อง ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป นี่แหละ เป็นจังว่า เกิดเป็นคนต้องสู้ หนักก็ได้หาบ หยาบก็ได้ดึง สั่นตัว จั่งสิสู้ได้ ซุมื้อนี้ โลกเทคโนโลยีมันหลายเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องหูตากว้างไกล ไผว่าหยังก็ต้องเชื่อหูไว้หูซะก่อน สอบข้อเท็จจริงซะก่อน นั่นล่ะ จั่งสิเชื่อได้ บางเทื่อก็หลอกลวง ต้มตุ๋นกันไป คนเฮามันก็เฮ็ดเพื่ออยู่รอดแต่ว่า ความอยู่รอดมันก็บ่ได้หมายความว่าเจ้าสิมาเฮ็ดจั่งซี้กับเพื่อน ร่วมโลกนำกันได้ ต้มตุ๋นกัน คือจั่งเพิ่นปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นล่ะ เราก็ต้อง ไตร่ตรองให้ถ้วนทีว่าอันไหนจริงอันไหน ไม่จริง ซุมื้อก็ยังมีคนเชื่ออยู่เด้อพี่น้อง เขาตั๋วโน่นนี่นั่น จั่งตั๋วฮอดอยู่สำนักงานว่า เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในสำนักงานเพิ่นว่า โอ้ยเจ้าก็บ่เบิ่งหยังเนาะ ในสำนักงานเขาก็ รู้จักกันเบิดเนาะ อืม ปลดแล้วบ่ อืมเอาพี่น้องปลดงัวกันเด้อ เดี๋ยวปลดงัวกัน ปลดงัวก่อนปลดวัวก่อน เอาบักเฒ่ากัน เดี๋ยวมันสิยาก นี่ก็จูงมันไปต่างหาก รอแป๊บหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว โอ้ยเนาะ คนนี้ จังสี่แล้ว จังสี่แล้ว จังสี่แล้วเอาไป ห่าง งัวกับพ่องัว อย่างแต่พอท่านมู ไปเฮ้าขึ้นไปนี่ก็ได้นี่ ก็ต้องไปน้ำเขาดอก เฮ้าลัดไปนี่ล่ะ แป๊บนึง อันก็ย่านแต่ว่าได้ไป สาวอันนี้ก็ได้ โอ้ อันเสื้อกับเข้าน่ะอยู่คนละทาง อืม ย่านแต่ว่าได้ไป ว่าพวกนี้ ย่านแต่แท้ได้พี่น้องย่านกันไปก่อน <laughs> ทั้งๆที่ไปหมองเดียวกันนั่นล่ะ ย่านย่าน ย่านบ่ทัน อีขาวบ่กินน้ำบ่ พ่อ จักแล้ว โอ้ย เมื่อย อืม ปล่อยเสียกไปแล้วพี่น้อง จูงบ่ไหวดอก มันลากมันดึง มันลากมันดึง อายุหลายแล้ว หมาเฒ่าเศร้างามๆ <laughs> เช้านี้เรามีเป้าหมายด้วยนี่ ลู่ๆไป ต้นหมากงิ้ว เอ้ย โอ้ย มึงนี่บ่คือหมู่เนาะ บ่แล้วพุ่น อีผีนรกจ้อยนั่น คือหมู่บ่นั่น บ้านเมืองเขาย่างเขาคอกเจ้าของย่างออกหนี บ่แม่นหิวน้ำบ่ มา ไป อันนี่ก็จักย่างมาน้ำเขาเฮ็ดหยังเด้นี่ มา อู้ มา อืม เอาไป เข้าไป ไปเข้าไปบักนี่อีนี่ก็ได้ อืม อืม อดเอา เออก็กินดีเด้ล่ะเนาะ ก็กินดีเด้ล่ะเนาะสันดอกว่า
ดีมันบ่คือเฟี้ยงมันบ่แข็ง
เออบ่บ่บ่อันแข็งแกแด
เออซุมนั้นมันตัดสั้นมันแข็ง
อืม
ซุมนี้มันเป็นบ่ได้ตัดมันก็อ่อน
อืมจังสั่นบ่ <laughs> โอ้ นี่พี่น้อง หามาแต่ให้หน้างัวก็กินดีเด้ อืม กินดีดี เบิ่ง ยกเขาให้อืม ยกเฟือง ยกเฟืองเขา โอ้ เขา ออกตะเวนอยู่ได้มื้อนี้ถือว่าตะเวนอยู่
กินเบิดตัวเห็นบ่
เอาอันข้องมันมาทั้งพี่เนี่ย
อิหยัง
เสือกเข้ามันน่ะ
เอาตรงนี้เด็กก็ถูกต้องกันเลย
มันมาผิดหม่องผิดบอนไปมึงอย่ามาถามข่าว บ่ได้ถามข่าวปานนั้น อันนั้นผู้อันจองเสียงนี่ก็ที่หนึ่งเนาะ เรื่องจองเสียงนี่ อืม ทางใดเจ๊ ไปไปหากินน้ำไปลูกไปมันฮ้อน มันฮ้อนมันเอา รู้สึกว่าฮ้อนหลายคักมื้อนี้ เออ นี่คือกิจกรรม ยามพอแลง ที่ต้องเฮ็ดซุมื้อ <laughs> เอางัวเข้าคอกพี่น้อง ถือว่าเป็นกิจวัตร ประจำวัน เฮาก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ ก็เป็นวิถีหนึ่ง ที่ ชาวอีสานที่มีงัวมีควาย อยู่นำทุ่งนำทาเขาลักเขาคอกเนาะ เออ ก็ ผู้อยู่บ้านหรือว่าผู้อยู่ เมืองกรุงเมืองไกลคันเห็นก็ให้คิดพ้อบรรยากาศเก่าๆ ที่ตาพ่อตาแม่เฮา พาเฮ็ดพาสร้างพาทำไว้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอ จบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อฝากกด แชร์ กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ผู้จัดแหน่ให้ผู้จัดทำแหน่ สวัสดีครับ